ถึงอะไรบ้าง
คือการคำนึงของเราคำนึงก่อนอื่นเลยครับก็คือดีไซน์นี้ต้องมาก่อนนะเพราะว่า
ดีไซน์
คนรุ่นใหม่นะฮะก็ดูที่ดีไซน์
ครับผม
สองก็คือเรื่อง การ ประหยัดพลังงาน
การประหยัดพลังงานนะ
อย่างเช่นพวกสุขภัณฑ์ต่างๆของเรานี่ก็จะคือ
ครับ
เป็นประหยัดน้ำนะฮะ
ครับผม
แล้วก็เรื่องของความ กลมกลืนกันทั้งหมด ไม่ใช่ว่าอันนึงโดดไปอย่างเงี้ยครับก็ต้องลงตัวทั้งหมด
ครับผม ก็คือสุขภัณฑ์แต่ละชิ้นเนี่ยคือพยายามเลือกมาให้แบบแมทแล้วก็ลงตัวนะครับผม
ถูกต้องครับ
อันนี้ก็เรียกได้ว่านะครับเป็นการตกแต่งของห้องสตูดิโอนะครับที่เรียกว่าเป็นสตูดิโอ special นะครับก็การตกแต่งต่างๆเนี่ยนะครับมีความสวยงามลงตัวมากๆเลยทีเดียวนะครับยังไงคุณผู้ชมทางบ้านนะครับที่ได้ชมการตกแต่งสวยๆแบบนี้นะครับอยากจะเอาไปเป็นแนวคิดที่บ้านนะครับก็สามารถนำเอาไปปรับหรือว่าประยุกต์นะครับให้เข้ากับบ้านของคุณหรือว่าคอนโดของคุณได้นะครับผมเดี๋ยวส่วนต่อไปนะครับอีกหนึ่งห้องที่ฟุกจะพาไปชมก็คือห้อง
special ถูกต้องครับ เป็นห้อง one bedroom ครับ
One Bedroom นะครับสำหรับการตกแต่งหรือว่าคอนเซปต์การตกแต่งของห้อง One Bedroom เนี่ยจะแตกต่างอย่างไรบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันเลยดีกว่าครับ ครับผมตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ห้อง One Bedroom แล้วนะครับซึ่งห้องนี้มีพื้นที่ใช้สอยประมาณ
44 ตารางเมตรครับห้องนี้
44 ตารางเมตรนะครับผม เดี๋ยวให้ฟุกอธิบายถึงในเรื่องของการตกแต่งก่อนว่าห้องนี้การตกแต่งเราได้วางคอนเซ็ปต์ไว้ยังไงบ้างครับ
ครับผม คอนเซ็ปต์ของเราก็จะคล้ายๆกับห้องสตูดิโอที่เมื่อกี้ได้ดูนะครับแต่จะแตกต่างกันก็คือห้องเนี้ยครับก็จะเป็นห้องที่
ครับ
ดูมีอายุขึ้นมาอีกนิดนึง
ครับผม
ครับก็จะทำให้ดูหรูขึ้นฮะ
ครับผม
ครับผม
ก็อย่างคือห้องสตูดิโอเนี่ยจะเหมาะสำหรับประเภทว่าพวกวัยรุ่นหรือว่าคนเพิ่งเริ่มทำงานแต่อย่างห้อง
ถูกต้องครับ
one bedroom เนี่ยอาจจะเหมาะสำหรับครอบครัวขนาดเล็ก
ใช่ฮะเริ่มมีครอบครัวขึ้นแล้ว
ครับผมแล้วในเรื่องของโทนสีเนี่ยมันมีความแตกต่างจากห้องสตูดิโอเยอะไหมครับผมห้องนี้
เรื่องโทนสีก็ ห้องนี้ก็ออกจะ สว่างขึ้นมาอีกนิดนึงฮะแต่ก็จะใกล้ๆเคียงกันนะครับเพราะว่าไม่อยากจะให้โดดกันเกินไป
ครับผม ครับผม อือฮึ
ครับ
ทีนี้เราพูดถึงการแบ่งส่วนภายในห้อง one bedroom เนี่ยมีทั้งหมดกี่ส่วนด้วยกันหลักๆครับผม
หลักๆก็จะเป็นห้องนี้ก็จะเป็นห้องนั่งเล่นนะฮะ
นั่งเล่น โซนนี้ก็คือเป็นโซนนั่งเล่นแล้วก็ครัว
ถูกต้องครับ
นะครับผมแล้วด้านใน
ด้านถ้าเป็นทางด้านนู้นก็จะเป็นห้องนอนนะฮะเป็นห้องนอนเลย
ครับผม
ก็มีห้องน้ำแต่ห้องนี้ก็จะพิเศษอีกอย่างหนึ่งครับ
ครับ
ที่จะมีเป็นห้องเหมือนเป็นห้องเก็บของฮะเป็นห้องซักล้าง
ครับผม
ซึ่ง คอนโดมิเนียมทั่วไปเนี่ยก็จะไม่มี
จะไม่มีส่วนนี้
ตรงนี้ถูกต้องฮะก็เข้ามาปุ๊บก็จะไม่มีที่เก็บของบางที่ก็อาจจะเอามากองกองกันไว้ด้านหน้า
ครับผม
แต่ของเราก็มีความโดดเด่นตรงนี้ก็คือมีห้องเก็บของก็คือเวลามีอะไรรกๆเนี่ยครับ <laughs> ก็จะ
คือเก็บเข้ามุมนี้ได้
นำไปเก็บห้องใช่ครับก็จะมิดชิดฮะ
นะฮะ คืออย่างบางที่อาจจะแบบมีเครื่องซักผ้าคืออาจจะต้องไว้ตั้งไว้นอกระเบียง
ครับ
แต่ว่าของเรานี่คือเป็นห้องเลยแล้วก็คือซักล้างหรือว่าเก็บของต่างๆคือในนี้ได้เลย
ถูกต้องฮะ
นะครับผมที่เหนียวเราเริ่มอธิบายทีละส่วนเลยจุดนี้ก่อนคือเป็นในส่วนของครัวครับ
ครับ ครัวตรงนี้ของเราก็จะเป็นตู้ข้างล่างครับจะ top ด้วยเป็น
ครับผม
high gloss หรือสีรถยนต์เนี่ยนั่นเองครับส่วนข้างบนเนี่ยของเราจะเป็น
ไฮกอส ครับผม
top ด้วยหินแกรนิต
พับหินแกรนิตนะครับแล้วก็หน้าบานจะเป็น
ครับผม เป็น high
สี high gloss นะครับผม
ใช่ครับเป็น high gloss เช่นเดียวกันครับกับตู้ด้านบน
นี่นะครับ
ครับผม
ก็คุณสมบัติพิเศษของสี high gloss ก็คือจะเงา
เงาฮะ
นะครับแล้วก็
ดูสวยฮะ
สีสวยแล้วก็เพิ่มความหรูหรา
ใช่
เซตนี้นี่คือเรามีให้กับ
ใช่ครับจะมีให้ลูกค้า
ลูกค้าอยู่แล้ว นี่นะครับได้พร้อมนี่เลย ชุดนี้ ถัดมาด้านหน้าเราก็จะเป็นโต๊ะรับประทานอาหารที่ขนาดใหญ่เพิ่มขึ้นมา
ใช่ครับก็ จะได้เป็นลักษณะเป็นครอบครัว ที่ใหญ่กว่า ห้องสตูดิโอนิดนึงนะฮะ
ครับผม อันนี้นะครับที่ตกแต่งไว้ก็คือเป็นแนวทางหรือว่าเป็นไอเดียสำหรับคนแบบที่ชื่นชอบแต่จริงๆแล้วคือคนที่เข้ามาอยู่อาศัยเนี่ยคือสามารถ
ใช่ครับ
เลือกเฟอร์นิเจอร์หรือการตกแต่งนี้ตามความต้องการของเราได้ใช่ไหมครับ
ตามใช่ครับ ถูกต้องครับก็คือเราไม่ได้ fix มากแต่อันนี้คือเป็น guide idea ว่าห้องของเราเนี่ย สามารถมีลูกเล่นอะไรได้มากขึ้น
ครับผม
ครับผม
และอย่างส่วนถัดไปเลยอย่าง มุมนั่งเล่นเนี่ยครับอย่างผ้าม่านหรือว่าวอลเปเปอร์เนี่ยมีอะไรที่แตกต่างจากห้องเมื่อกี้บ้าง
ก็ผ้าม่านเราก็จะใช้เป็นตัวเดียวกันครับก็คือจะเป็นผ้าไหม
ครับ
แต่เรื่องความสะดวกสบายมันก็จะเพิ่มขึ้นครับเพราะเนื่องจากขนาดใหญ่ขึ้น
ครับ อืม อืม
ก็จะมีระเบียงที่กว้าง และห้องนี้จะพิเศษก็คือจะมีระเบียงสองฝั่งเลยทั้งห้องนอนและห้องนั่งเล่นซึ่งก็
ครับผม
จะสามารถ ออกไปเดินเล่นสูดอากาศได้
ครับผม
ครับผม
และอย่างโทนสีของผ้าม่านที่เลือกใช้ก็คือจะออกแนวเป็นแบบสีทองทอง
เหลืองๆทองๆนะฮะ
ให้ความรู้สึกว่าสว่างมากขึ้น
สว่างขึ้น
นะครับผมแล้วก็
สบายตาหน่อย
ส่วนทางด้านหน้าที่เป็นที่วางทีวีอันนี้ก็คือเป็นแบบ built-in ทั้งหมดหรือเปล่า
ครับผมใช่ครับจะเป็น built-in แล้วก็ เป็น stand วางทีวีและข้างล่างเนี่ยก็พื้นที่ใช้สอยให้เต็มประโยชน์ก็คือ
ครับ อืม
เป็นตู้เก็บของได้ด้วย
อืม
ใช่ครับ
นะครับก็เรียกได้ว่าสวยงามแล้วก็ลงตัวนะครับรวมถึงมีการ ใช้วอลเปเปอร์ที่เป็นแบบ
ใช่
ลาย ดอก
เป็นดอกไม้ครับ
เป็นดอกไม้นะครับผมสีออกโทนน้ำตาล
ครับผม
นะครับผมก็ห้องนี้ส่วนนี้เนี่ยคือดูแล้วรู้สึกว่าแบบเหมือนมัน หรูหราขึ้นมาอีกระดับหนึ่ง
ให้อารมณ์หน่อยฮะ
ครับผม
ให้อารมณ์ที่แตกต่าง
นะครับก็เรียกได้ว่าอันนี้เป็นเพียงส่วนแรกนะครับสำหรับห้อง one bedroom นะครับก็น่าสนใจมากๆเลยทีเดียวเดี๋ยวส่วนต่อไปที่ฟุกจะพาไปชมก็คือในส่วนของห้องนอนและก็ห้องน้ำนะครับว่าดีไซน์การตกแต่งการออกแบบเนี่ยจะเป็นอย่างไรตามมาเลยครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ปิงก็ยืนอยู่ในส่วนของห้องนอนนั่นเองนะครับเรียกได้ว่าส่วนนี้นะครับพอเข้ามาแล้วรู้สึกว่ามันโดดเด่นและก็สะดุดตานะครับเดี๋ยวให้ฟุกอธิบายนิดนึงถึงการจัดวางหรือว่าการตกแต่งในส่วนที่พักผ่อนเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
ครับผม ครับ ครับส่วนพักผ่อนของเราตรงนี้ก็คือจะไม่ได้เป็นแค่ส่วนพักผ่อน
ครับ อืม
นอนหลับอย่างเดียว <laughs> ก็เป็นการผ่อนคลายอีกชนิดหนึ่งของคนฮะก็คือได้มีเป็น walk in closet ฮะได้มา
ครับ
ลองชุดหรือว่าได้มาแต่งตัวกันในห้องนี้
ตรงนี้เลย
ซึ่งจุดเด่นก็คือกระจกเนี่ยฮะ
ครับ
จะค่อนข้างกว้าง และพื้นที่ใช้สอยครับ
บานใหญ่มากนะครับ
และพื้นที่วางของเนี่ยครับค่อนข้างเยอะ
อืม
อย่างการตกแต่งของเราเนี่ยครับที่เป็นไกด์ไอเดียคือจะมีชั้นวางกระเป๋า หรือว่าจะเป็นผ้าหรือว่าจะเป็นตะกร้าผ้าเนี่ยครับก็คือจะครบครัน
ครับผม ก็ครบ
ทีเดียว
ก็คือจะเป็น walk-in closet แล้วก็จะเป็นตู้เสื้อผ้าแบบเปิดโล่ง
ถูกต้องครับ
นะครับผมก็จะมีหมดเลยลิ้นชัก ตะกร้าผ้านะครับแล้วก็ชั้นวางของต่างๆ
ครับค่อนข้างจะลงตัวมากๆเลย
อย่างเฟอร์นิเจอร์ที่เห็นนี่คือเป็น built-in หรือเปล่า
ครับเป็น built-in ครับ
built-in ทั้งหมดเลย
ซึ่ง เฟอร์นิเจอร์ของเราเนี่ยจะให้อารมณ์ที่แตกต่างมากขึ้นก็คือของเราเนี่ย
ครับ
บางส่วนเนี่ยจะ top เป็นกระจกพ่นสี
อือฮึ
ซึ่งมันจะได้ความแตกต่างฮะอย่างเช่นตัวนี้ครับถ้าดูผิวเผินก็นึกว่าจะเป็นกระจกใสแต่จริงๆแล้วมันจะเป็นกระจกพ่นสีขาวฮะซึ่ง
ตัวนี้เลย นะครับ
มันจะดูให้อารมณ์ ได้มากกว่าทั่วไป
คือเหมือนสร้างความโดดเด่นขึ้นมาจากกระจกธรรมดา
ถูกต้องฮะ
นะครับอันนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกมุมหนึ่งที่น่าสนใจสำหรับห้องนอนหรือว่าบ้านทุกๆบ้านที่จะต้องมีห้องแต่งตัวโดยเฉพาะคุณสาวๆนะครับผมถัดมาด้านหน้าครับเดี๋ยวให้ฟุกอธิบายหนึ่งตัวหัวด้านหัวเตียงเนี่ยแตกต่างออกไปแล้ว
ครับผม ใช่ฮะหัวเตียงเนี่ยของเราก็คือเราจะใช้เป็นนวมฮะเป็นเหมือนกุนวมขึ้นไป
นวม นวมอย่างนี้ อันนั้นนวมชกมวย
ใช่อันนั้นไม่ใช่ครับก็คือ ก็จะให้อารมณ์ที่ดูปุ๊บดูแล้วแบบปุ๊บสะดุดตาขึ้นมานิดนึงแต่
ครับผม
ไม่ดูรุนแรงเกินไปครับก็จะทำให้เข้ากับโทนสีต่างๆของในห้องนี้ดูลงตัวครับ
อืม นะครับผม ผ้าที่ใช้ก็คือยังเป็นผ้าไหม
ครับ
เหมือนเดิมนะครับก็ อันนี้เป็นเขาเรียกเป็นดีไซน์อีกรูปแบบหนึ่งที่สวยเลยนะครับผมแล้วก็วอลเปเปอร์นี่
ครับผม
สังเกตว่าคือห้องนี้ใช้วอลเปเปอร์เยอะมาก <laughs> ตรงนี้
ก็
มันมีแนวคิดยังไงบ้างครับในเรื่องของวอลเปเปอร์
คือ การใช้วอลเปเปอร์ของที่นี่ครับเราจะไม่ปูทั้งห้องเลย
ครับ อืม
เราจะเล่นให้อารมณ์เป็นจุดๆไป
ครับ
ในแต่ละจุดเนี่ย เราอยู่ปุ๊บเราก็จะรู้สึกว่า แต่อารมณ์แต่ละห้องแต่ที่เรา
แต่ละจุดที่เราติดวอลเปเปอร์
ใช่ครับมันก็จะมีอารมณ์ที่แตกต่าง
อืม
ครับผมอย่างห้องเนี้ยก็จะดูง่ายๆสบายๆครับไม่ให้หนักเกินไปเวลาพักผ่อนครับผม
ครับผม อืม ก็คือโทนสีหลักๆภายในห้องนี้ก็จะคือเป็นโทนสีครีมสีทองแล้วก็ขาวเป็นหลัก
ใช่ครับ
นะครับจะให้ เวลาแบบความรู้สึกการพักผ่อนเนี่ยรู้สึกแบบสบายผ่อนคลายนะครับผมแล้วส่วนทางด้านหน้าล่ะครับผมส่วนนี้คือ
ครับผม ด้านหน้าตรงนี้ครับของเราก็ ดีไซน์มาเป็นชั้นวางทีวี
อืม
ลักษณะเดียวกัน ข้างล่างเนี่ยก็จะเป็นที่วาง ที่เก็บของได้
ที่เก็บของต่างๆนะครับ
ครับผมแล้วก็เราเล่นเป็นกระจกแซมนิดๆหน่อยๆครับทำให้มีอารมณ์เพิ่มมากขึ้น
ครับผม อืม
ครับผมก็คือมันก็จะทำให้ห้องอาจจะดูกว้างมากขึ้นด้วยครับเพราะว่าห้องนอนเนี่ยครับก็เราก็จะใช้เป็นกระจกเงาทำให้มันมีสีเวลาไฟมันกระทบเนี่ยฮะมันก็จะได้อารมณ์เพิ่มมากขึ้น
อือฮึ อือฮึ ครับผม ก็คือสะท้อนแบบมีมิติเพิ่มมากขึ้นนะครับผมแล้วก็ภายในห้องเองนะครับคุณผู้ชมก็คือใช้กระจกบานใหญ่อยู่แล้วแล้วก็มีระเบียงที่เชื่อมต่อไปยังส่วนนั่งเล่นเมื่อกี้
ครับผม ครับ ครับผม
อย่างที่ฟุกบอกนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับที่การตกแต่งหรือว่าการจัดวางต่างๆนี่นะครับลงตัวมากๆทีนี้เราพูดถึงห้องน้ำนิดนึงว่าห้องน้ำของ One Bedroom กับ Studio เนี่ยครับมันแตกต่างกันบ้างไหมครับ
ห้องน้ำของเราเนี่ยครับจะลักษณะใกล้เคียงกัน
ครับ
ทั้งสองห้องก็ฝักบัวของเราเนี่ยเราจะใช้เป็น rain shower
Rain shower
ครับผมสุขภัณฑ์แล้วก็ เลือกใช้ที่เหมาะกับคนไทยครับไม่เล็กเกินไปแล้วก็ไม่ใหญ่เกินไปส่วน เป็นเคาน์เตอร์ล้างหน้าเนี่ยเราก็จะใช้เป็นแบบครึ่งเคาน์เตอร์ฮะก็คือจะทำให้หนึ่งคือดูมีราคา
อือฮึ
สองก็คือทำให้มันพื้นที่เนี่ย ใช้ได้เยอะขึ้น
คือ